I said one dot, two dot, red dot, blue dot, gravy so cold, bitch, I think I need a flu shot. One dot, two dot, three dot, four dot, got your bitch in the kitchen cooking up the pork chops. One dot, two dot, red dot, blue dot, gravy so cold, bitch, I think I need a flu shot. One dot, two dot, three dot, four dot, got your bitch in the kitchen cooking up the pork chops.
อุ้ยสวยว่ะ
60แล้วพี่ ทันอยู่
ไปเครื่องนั้น แบงค์วิ่งมาหาพี่ได้ปะ
โอเค 70
แบงค์มาเลยปล่อยเพื่อนเลยแบงค์ต้องมา
ไม่ทันเพื่อนนี่หมดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนมันฝืน
เรียบร้อย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนคนหนึ่งสวย ไอ้ที่มึงจะฝืนทำไมอ่ะ เอาดิมันอักมันแค่เอาเพื่อนมันจะเอาอยู่ฝืนไปเพื่อน ไอ้เหี้ย จบจากเครื่องแม่งส่องไฟจบจากเครื่องแม่งส่องไฟของจริง จะออกได้แบบแค่นั้นเอง ได้ดิ เอาชิบหายแล้ว เหลือสปิน เดินนิดนึง สวย ตัวเราทอกมันดีเป๊ะไอ้เหี้ย เพื่อนไม่เอาอ่ะแต่